ใช่
เออ
สองใบหนึ่งบ่พอโดดดอก
ได้สองใบ
ได้สองใบแม่นค่ะงวดงวดที่แล้ว
ไล่สองใบบ่ไอ้หกสองสองน่ะ
ได้สองใบ
หกสองสองได้สองใบเน้องวันที่ผ่านมาเนาะ
จ้า จ้า
ครับบ่พอจะโดดน้ำ
จ้า
FC นะครับ มาตามน้องแนนนะครับ
จาก สองตัวนะครับ
น้องแนนจะปล่อยสองตัววันนี้นะครับ
จากที่เขามาตามได้สามตัวไปแล้วเนาะในคลิปก่อน
ได้รับชมคลิปกันไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางน้องแนน
สำหรับคลิปนี้มาถึงบ้านน้องแนนแล้ว
เห็นน้องแนนอยู่นี่นะครับไม่รู้ทำอะไรไม่รู้
อ่า
FC นะครับ
บ่ฮู้ว่าอยู่ไส
สามตัวท้ายนะครับหก
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปคุยกันนะ
สองสอง
เดี๋ยวจะเอิ้นเพิ่นเนาะโอ้
น้องแนนก็โชคดีกันไปนะครับเนาะ
เห็นแล้วพี่น้อง
กับแนวทางสองตัว
เห็นแล้วเพิ่นไปนั่ง
จะมีตัว
เพิ่นหยัง
นางทำอะไรไม่รู้น้องแนนนะครับ
ไหนแบบไหนอย่างไรกันนะครับ
ป้าหญ้าทางเพิ่นไปเนาะ
เห็นอย่างน้อน้องแนนตามบ้านเลยนะครับ
ครับครับไป
การกดติดตามนะคร
FC นะครับ ฝากักดติดตามเลขน้องแนนสองตัวนะครับ
บ
มาดูกัน น้องแนนทำอะไร FC นะ
มามาจุงกะเลยบัดนี้
โอ้
มาไหม
อืมอะไรเด้อ
ทำทำอะไรน้องน้องแนนเนี่ย
ได้ยินแต่เสียงมาทางไหนล่ะ
หึ
เอ้า นั่นเดี๋ยวนั่งให้ไหนนั่นน่ะ
อ่าสวัสดีค่
เอ้า
อ่าส
ะ
สวัสดี
วัสดีครับ
อ๋อหาเลข
ครับ
มานั่งเฮ็ดหยัง
สองตัวอยู่ใต้ต้นบกม่วง
เฮ็ดหยังอ่ะ
หาเลข
ฮะ
หาเลขหาเลขสองตัวอยู่ต้นบกม่วง
ต้นบกม่วง โอ
หาเลขสองตัวอ้ยู่ต้นมะม่วง โอ้นั่งเฝ้าต้นมะม่วงแต่มะม่วงพันธุ์ใดนั่นน่ะ
โอ้
บกม่วงพันพัดถือเลข
เอาถือเลข
พันพาถึงเด็กโอ้
โอ
โอ้
แป๊ะแป๊ะปานนี้เห็นแล้วเนี่ยน้ำใบบกม่วงเลข
้
หา
สองตัว
หาเอาไว้ง่ายสินะ
เห็นแล้ว
อ่าเอาง่ายๆเลยเลขสองตัวน้ำใบบกม่วง
อืม
บ่ได้คำนวณเอาติ
คำนวณละ
อ๋อซองหาแล้วพี่น้องมัน
คำนวณไว้แล้วเพิ่นคำนวณไว้แล้วมั้งเพิ่นมานั่ง
ลองหาว่ามันสิตรงกันสิมีเลข แม่นจ้ะ
เพิ่น
ชม
อ่ะ
ซองหาเพิ่นซองห
ซองหาเบิ่ง
สองหา
า
เลข
วิว
เลขก่อน
อ่าสวัสดีค่ะ
ทิวทัศน์อ่า
หวัสดีจ้าหวัส
สวัสดี
สวัสดี
ดีจ้า
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่านะครับผมไปหาหมองมาหมองไป
อ่ะ
นั่ง
อ่า หาเลขสองตัวมาหาเลขสองตัวฝากพี่น้องงวดนี้ละค่ะ
อ่ะ อยู่นี่ห่มห่มป่า
ค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีเป็น
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ทางการนะครับสวัสดีเป็นทางการน้องแนนนะครับ
วันนี้มาตามเลขสองตัว
ตามสองตัวตัวนะครับ
ค่ะ
สามตัวไปแล้วสองตัว
นี่กะ คำนวณไว้ให้พี่น้องคือเก่าละค่ะ
มา
มาตามนัด
จ้ะ มาตามนัด
มาตามนัด
อืม
หลังจากปล่อยสามตัวไปแล้ว มีความฝันแบบใดบ่ มีฝันมีอย่างแน่บ่
ยังบ่ทันฝัน
บ่ทันได้ฝันนะบ่
เดี๋ยวฮอดมือแล้วโค้งสุดท้าย
บ่ทันได้ผัน
จังว่ากันใหม่
บ่บ่ได้ผันเด้
บ่ได้ผัน
ยังบ่ทันได้ฝันเลย
ผัน
เด้
พัน
อืม
หรือฝัน
ฝันอืม
เตี้ย เอาเว้าเว้าหยอก
เอาเลขสองตัวล่างแล้วเนาะบัดนี้
สองตัวล่างเด้
เว้าหยอกน้องแนนซื่อ
จ้ะสองตัวล่าง
โอ้สองตัวล่างพี่น้อง
มาตามสองตัวราง
จ้ะอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แม่ใหญ่มีเรากำลังเตรียมปากกาดินสออยู่นี่
อืม
แม่ใหญ่มีเรากำลังเตรียมอยู่นี่
ยายมี นางเตรียมจดไว้แล้วเออ
แล้วว่า เออเราว่าเตรียมจดถ่าคอยแหน่บ่นะคอยกำลังสิจดพุ่นนะเดี๋ยวไปหาปากกามาก่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเออ
เขียนไว้และบ่งวดนี่เตรียมไว้และบ่
เขียนไว้แล้วค่ะ เตรียมไว้แล้วค่ะ
เอาน้องเนี่ยนี่บ่ได้รีล้อเด้นี่
จ้ะ
เลขสูตร
ปุ๊บปั๊บ
เลขสูตรบ่ได้ยากแล้ว
อืม
จ้ะ
ถ้าว่าสิเฮ็ดเนาะ
อืม
สามตัวให้ไปแล้วจำได้บ่มีตัวใดเนี่ย
มีจำได้จำได้ค่ะสามตัวให้ไปมีศูนย์หนึ่งห้า
ตัวใดครับ อืม
สี่ศูนย์ห้า
อืม
อืม
กับหนึ่งห้าสอง
วิ่งตัวเดียว
จ้ะ
สองตัวเลยสองตัวบนนี่ตัวใด
สองตัวบนมีสิบห้ากับศูนย์ห้า
วิ่งอย่างตัวใดนั่น
โอ้
วิ่งห้าบน
โอ้ฟัน
วิ่งห้าบน
ค่ะ
ธงเด้
วันนี้ฟันธงวิ่งห้าบน
พี่น้องผู้ใดบ่ได้เบิ่งคลิปแรกก็เบิ่งคลิปนี้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้แต่
ค่ะ
โอ้ได้
บ่ได้เขียนให้เบิ่งได้อข้างบนให้กลับไปเบิ่งคลิปเก่าเอา
ย้อนย้อนกลับไป
เออ
ย้อนกลับไป
ถ้า ถ้าสองตัวนี่มีให้เบิ่งอยู่ตัวเลข
ค่ะ
อ่ะเอามาให้ให้เพิ่นทีนี้เพิ่นเขียนไว้แล้วนะ
กันเด้อ
ใช่ไหมเราบอก
เขียนไว้แล้วค่ะ
เอา
เอาพี่น้อง
แป๊บนึง
อยากเบิ่งแต่โดนแล้ว
ค่ะ
โอเค
อืมรอนานไม่ได้อ่ะ
อัน อันสามตัวบนให้เพิ่นแหน่ให้เพิ่นจำมาได้
นะ
ให้เพิ่นผมแหน่เขียนมาใส่ละขึ้นยับเบิดแท้
โอ
เอาไป้ดีได้ไหม
อืม
เขียนว่าจะยับเบิด
ให้เพิ่นไปเบิ่งในคลิปเก่าเอา
อืม
โอ้ให้ให้เพิ่นเบิ่งคัดเดี๋ยวให้เพิ่นจำบ่ได้ไหมเป็นไงมีเรามาทีหลังเขาบ่ได้นี่ เอา
อ่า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 เบิ่งให้เบิ่งอีก
เอาให้เพิ่นเบิ่งสามตัวก่อนก็ซั่นเนาะ
เอานี่ยับเบิด
อ่าอ่าให้เบิ่ง
ยับเบิดนี่
ให้เบิ่งไปยับเบิดเลยอ่า
พับไปตั้งแต่มือ
โอ้
โอ้นั่น
ไปพี่น้องเบิ่ง
อะ
สามตัวบนของน้องแนนนะครับแคปพี่น้อง
ค่ะ
วิ่งห้านะครับวงกลมฮะ
ศูนย์หนึ่งห้า
ค่ะ
สี่ศูนย์ห้า
ค่ะ
แคปแคป FC นะครับ
หนึ่งห้าสองแล้วก็ศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งห้า
สามตัวบนนะครับเวลา
หมด
เวลา
หมดเวลา ครับหมดเวลา
เวลา
ถ้าอยากเบิ่งโดนๆไปเบิ่งคลิปแก้วอ่าคลิปเก่าคลิปแรก
ครับย้อนดู
อืม
เออ
ย้อนดูนะครับ
อย่าย้อนไหมฟ้อน
ย้อนดู ป้อนเอาเด
ฟ้อนไปดูมันเพิ่นว่าย้อนไปดูเดี๋ยวย้อนย้อนย้อน
ย้อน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 
ค่ะวันนี้ก็ตามอ่าสูตรเลขสูตรสองตัวล่างของน้องแนนได้เลยนะคะเนาะ
อ่ะ
มีความมั่นใจบ่ครับงวดนี้
ก็เตรียมเตรียมปากกากับกระดาษไว้ เพราะว่าน้องแนนน่ะก็คือตัดโตวโตวที่ที่มันออกว่าหันก็คำนวณให้พี่น้องคือเก่าล่ะ แต่ว่าได้แค่สองหาง
อืม
พี่น้อย
มันเป็นสูตรเนาะ
พี่น้องยังมักเด้เรียกหน่อยๆหางหน่อยๆตัวนี้
น่ะสองหางแล้วก็โตววิ่งพร้อมเลยค่ะมื้อนี้
ถือบ่ถือเพิ่นก็บ่ได้ว่าเด้บ่ด่าเด้เนาะ
มาสรุป โตวโตววิ่งให้
ถ้ามันหน่อยโตอืม
จ้ะ
อ่ะ
มันหน่อยโตนะครับ
จ้ะ
อันนี้ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน
ล่างอย่างเดียวสรุปกับตัววิ่งนำเลยค่ะ
อ๋อ
อืม
สองตัวล่างตัวเลยสองตัว
โชว์อุ้ยมาแล้วครับ
อ่ะพี่น้อง
นาน
บนนะคะ อันนี้สองตัวล่าง
แคบแคบแคบ
สองตัวล่างนะครับสิบหกสิงหาหกเจ็ดวิ่งห้าเอา
วิ่งหาบนวิ่ง
หืมหาบน
วิ่ง
หาล่าง
หาล่าง
โอ้วิ่งหาบน
หาบนหา
เลยตัวนี้
หาล่าง
ล่างตัว
จ้ะ
ตัววิ่งอืม
งวดเนี่ย
ตัวเดียวซ้ำวิ่งตัวเดียวตัวไหน
โอ
จ้ะอื้ม
ไปบนไปล่างเลยพี่น้องเลย
หาบนห้าล่าง
ไปบนไปล่าง
งวดว่าหันมันมีสี่บนสี่ล่างงวดนี้น้องแนนก็คิดว่ามันต้องมีหาบนหาล่าง
ครับ
ลักหามา
หลักหาเนาะ
หลักหามา
หาบนหาล่าง
จับคู่หกห้ากับสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
จ้ะ
สองหางแค่นั้นอ่าพี่น้อง
สี่เจ็ด สี่เจ็ดคือตังโมเสนอปฏิเนี่ย
แคบ
อืมแคบ
พอแล้วพอแล้วพอธิดา
แคบแคบ
แคบแคบโอเคโอเคโอ
แคบแคบโอเค
เอาพธิดาพธิดาเอา
เคโอเค โอเค
เอา
เอา
อืม
นะครับสำหรับสองตัวล่างน้องแนนเด้อ FC ถ้าเบิ่งมาทันก็ลีกลับเนาะเงินบ่
ให้กลับเบิ้งเรื่อยๆเอา
แต่แซ่โดนก็บ่ได้เดินี่
แมน
อืม AI ให้ให้
ให้เดี๋ยวนี้
มีไอให้เด้
ครับ
โชว์ตัวเลขโดนกับบ่ได้ลางเทียพี่น้องว่า
อืม
โอ้ยให้ดูนิดเดียว
คือเบิ่งสันแถะบัดติ
อืม
คันคันให้เบิ่งโดนว่า AI มันว่า เป็นการชักชวน
อืม
สำหรับสองตัวของน้องแนนนี่ มีตัวใดมั่นใจครับ
หกห้า
ให้พี่น้องได้ลงทุนครับ
หกห้า
หกห้า
มั่นใจที่สุด
หกห้ามั่นใจหกห้า
หกห้า
หกห้าเด้อทุกคน
แน่ๆตัวกันก็คือสี่เจ็ด
วงกลมแดงๆให้แน่เป็นหยังกันซั่น
ตัวกันตัวกัน
ครับนี่แหละตัวกันเนี่ยตัวมันอันตรายอะ
อืมตัวกันสี่เจ็ด
ครับ
วงกลมสีแดงๆให้แน่
อืม
หกห้าเนาะ
หกห้าเพิ่นว่าหกห้าบ่คั่น เอา
ตัวกันฉีดเส้นใต้เนาะ
ตัวกันขีดเส้นใต้
เอา
อ่านี่ล่างอย่างเดียว
นี่
อืมไอโชว์อีกรอบนึงอ่ะ
โอ้แต่ว่า
เอา
โอเค
โชว์อะไรเทื่อเลย
เอาโซเด้อนับหนึ่งนับสองนับสาม
อ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าแม่นผู้ซื้อก็สิเอาขึ้นบนน้ำอยู่เด้นี่
เออนี่
เออ
กันไว้ไว้
ครับอ่ะ
กันไว้ อันนี้ตัวกันจ้ะ
ตัวกัน
อันนี้ตัวตัวเด่น
กันสี่เจ็ด เด่นหกห้า
อืม
อืม
หกห้าวงกลมสีแดงเด้อพี่น้อง
ครับ
กันหลุดกันหลุด
กันรถเนาะ
กันรุด
แม่นกันหลุดตัวนี้
กันหลุด
โอเคครับ
ตัวกัน
ไป
กันรุด
ผมพอแล้วครับ
กลับน้ำแน่เด้อล่ะพี่น้อง
โอเค
นี่เด้
ไปกลับน้ำแน่
กลับพร้อมเด้อเด้อซื้อเลขบ่กลับตับแตกเพิ่นว่า
แม่นบ่
เห็นบอกกับ
อืม
ลางคนก็ซื้อแท้เด้
ตับแตก
อือฮึ
เลขน้องแนนต้องบนล่างก็ต้องขึ้นแต้มลงแต้มด้วย
จ้ะ จ้ะขึ้นแต้มลงแต้มแล้วก็ซื้อบนซื้อล่างกันไว้นำค่ะ
อืม อืม
เลขของแนนจั่งเที่ยก็เฮ็ดบนออกล่าง
น่ะ
เฮ็ดล่างออกบนจั่งซั้นสลับกัน
เฮ็ดล่าง
อืม
เป็นจั่งซั้นเดะค่ะ
บางเที่ยก็สลับเนาะ
จ้ะ
อ่าพี่น้องก็กันไว้ทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ แต่ว่าตัวเลขนี่สูตรนี่เป็นสูตรล่างอย่างเดียว
จ้ะสูตรล่าง
แต่ว่าให้เอาขึ้นบนน้ำแน่เนาะ
แม่นกันกันบนไว้นำติดติดไว้นำค่ะ
กันไว้
มือนี้มือดีเดี๋ยวได้มาถ่ายทำที่บ้านคิดยังไงมาถ่ายทำที่บ้านวันนี้
จ้ะ วันนี้ว่าง
อ๋อ
วันนี้ว่าง
ว่างจากงานที่นา
บ่ได้อยู่ตรงนาแล้ว
บ่วางเมืองเสร็จแล้ว
อืม
ครับ
ตกลงกันไว้ว่าจะโดดน้ำสระเนาะ
โอ้โห
ได้สองใบเราก็ได้มุดดินน้ำเด้
อืม
มุดดิน <laughs> มุดดินน้ำเยอะ
มุดดิน อันหนึ่งสองนี่
อันสามตัวอันสามตัวนี้เน้นเน้นให้พี่น้องตัว
ตัวตัวละพันหมดดิ
สิบสี่ตัวละพัน
ใดนี่
โอ้สิบสี่ตัวละพัน
เตี้ย พันบัดที่หนึ่งอันร้อยเดียวอ่า
ที่หนึ่งร้อยหนึ่ง
แม่น
ได้ได้อันได้อันร้อยบ่ได้อันพัน
จ้ะ
อ่ะ
สามตัวนี้เน้นให้พี่น้องตัวใดนี่
ตัวเน้นๆ
ตัวเน้นๆก็ที่ศูนย์หนึ่งหาเพิ่นตัวแม่นบ่
แม่นค่ะ
ศูนย์หนึ่งห้า
ตัวหนึ่งหา
แม่น
อ้าวศูนย์จะรักร้อยยังไงนะ
เพิ่นเพิ่นบอกอยู่แต่บ่ได้วงกลม
อือฮึ
ฮะ
อ่า
จักเดี๋ยวเพิ่นว่าศูนย์
อืม
ตัวเน้นๆน่ะ
ตัวเน้นๆ
บนเด้อนี่พี่น้อง
จ้ะ
นี่ก็เป็นบนเนาะ
อ่ะ
ศูนย์หนึ่งห้าของเพิ่น
ให้พี่น้องเบิ่งอีกดิ
บ่
ฮะ
เบิ่งดูเอาเอาน้ำกันเอาเสร็จเอา
อืม
เอาเอาถือสองอย่าง
เอาเบิ่งนำกันเลยเอาเบิ่ง
เบิ่งกระโดดอ่ะ
ให้พี่น้อง
เอาเบิ่ง
เบิ่งไป
เบิ่งรถเอา
ใส่กันเลยจ้ะเอาเอา
เออนี่
อ่ะเอาไปเร็วไปงั้น
เอา
ให้มันแล้วจบไปเลย
ทำแล้วเนาะ
เออแล้วแล้ว
นะ
เพิ่นแยก
เออเอา
อ่ะแคป
ไว้อยู่ดอก
ให้มันแล้วเวียกซะมื้อนี้
แคปอืม
นี่
โอเค
แคปเลยครับนี่มานี่นะครับบนล่างไปเลยอ่ะ
บนล่าง
แคปหนึ่ง
วิ่งห้าเหมือนกันบนล่างวิ่ง
กระดาษสองใบ
แคปสอง
ห้านะครับ
โอเคสามสองหนึ่งโคครับผม
แคปสามโอเคครับ
โอเค
แคปสี่ไม่ทันแล้ว
ผม เอาสำหรับในงวด 16 สิงหา 67 นะครับผม น้องแนนนะครับ มั่นใจซ้ำในครับงวดนี้ให้พี่น้องได้ไปหาหยิบจับกับสลากกินแบ่ง
ก็อยู่ประมาณเกือบเต็มร้อยล่ะ
อ่ะเตรียมลอยเนาะ
เต็มรอย
เกือบเต็มร้อยให้เกือบเต็มร้อย
เกือบเต็ม
เต็มร้อยแต่ไม่ได้เต็มแข้งผัว
จ้ะ
สโลแกนวางได้ก็
อ่า
บ่ถือ
บ่ถือแต่แข้งหัวแต่บ่ถือแข้งผัว
แล้วก็บ่ถือแข้งผัวพร้อม
ฟันธง โอเค
โอ้โอเคครับผมอ่ะขอบคุณน้องแนนมากๆครับผม
อืม โอเคค่ะ
ครับ
ครับ
เอา
ขอบคุณน้องแน
สวัสดีครับ
ก่อนทิ้งท้ายครับ
นครับ
ค่ะ
ฝากพี่น้องกดติดตามทางเพจน้ำแน่
อ่ากดอ่าติดตามทั้งเพจอ่ ของบ่าวทิดแก่นกับไอ้บางพ้องเลยเด้อจ้ะกับอ่าดนภาปุณประเสริฐน้ำค่ะ
ฝากกดติดตามเพจน้องแนนนะครับผมชื่อเพจ
ค่ะ ดนภาปุณประเสริฐค่ะ
ดลนภา
เพจ
บุญประเสริฐ
เฟซเนาะเฟซส่วนตัวเนาะ
ค่ะเฟซบุ๊กกับเฟซส่วนตัว
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก
ทักติดตาม
ทักติดตามได้นะ
ได้ค่ะ
ครับ
ครับเฟซส่วนตัวน้องแนนนะครับดนนภาบุญประเสริฐนะครับผม
น้องแนนค่ะ
ถ้าเพิ่นขอเบอร์โทรมานี่น้องแนน
บ่บ่บ่อนุญาตไหมคะ
บ่สะดวก
จ้ะบ่สะดวกเลยค่ะจ้ะ
บ่สะดวกรับเนาะ เอาก็ทักไปทางเพจ
ค่ะเข้าไปทั้งเพจค่ะ
อ่า ทางเฟซบุ๊กน้องแนน
ค่ะเฟซบุ๊กค่ะ
ครับ
ดลนภาบุญประเสริฐนะครับ
บุญประเสริฐค่ะ
ซื้อเฟซเพิ่น
ครับขอขอบคุณน้องแนนอีกครั้งหนึ่งเนาะขอบคุณหลาย
ค่
ๆ
ขอบคุณ
ะ
สาธุ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับเฮงๆปังๆนะครับผม
ผม รวย ๆ เด้อสาธุปัง ๆ ครับ